ป้าโถ บัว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 แล้วบัวบัวแย่งกันบัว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 โอ้ยชื่อโอ้โหบัวแย่งมาได้นะครับแม่ฝ่าเริ่มเธอชื่นเฝ้า เพตุ้ยมาเข้าตัวไผ่ตัวมันเด้อโอ้โหเตะไปให้แม่อีก จากการฉีดจากมาเลยเราฉีดแล้วจับปั๊บ ตกพุ่นพุ่นพุ่นให้นุ่ม surin เล่นมาลูก เฮ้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 เช็ดกูเช็ดกูบอกว่าโอ้ กูถามว่าโดนแล้ว เฮ้ย เอามานี่ อู้หนักนะนี่ อู้ อุ้ย ชื่นเห็นโอ้โหของกูชื่อฮัน บอกว่าเฮ้เฮ้เฮ้ดูชื่นไหมเฮ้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 โอ้ โอ้ชื่นไหมเฮ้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 โอ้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  โอ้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 ขับกูบัวอีกโอ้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  โอ้ โอ้โอ้ โอ้บัวอีหยังของมันวะ งงเลยว่ะ อือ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  อือฝ้าวเริ่มเธอชื่นเฝ้า เพตุ้ยมาเข้าตัวไผ่ตัวมันเด้อโอ้โหเตะไปให้แม่อีก จากการฉีดจากมาเลยเราฉีดแล้วจับปั๊บอือหือ เอามาฉีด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  ชื่นเตะกันมาครับอือเคลียร์กันมาแม่ใช้ skill ขาหลังเคลียร์กันมาแม่ เรียบร้อยครับเหยียบเข้าที่ตรงกลางโอ้โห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  โอ้โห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 ดูท่าทางชี้ครับ ปริ้วปริ้วเยอะ เยอะ เอ๊ะ ว้า มึงเอากูเข้ามาแล้วเชิญ พ่อเอาไหมเนี่ย อีอี อีเบิ้ง บัวงอแงเหรอครับ พ่อไหมล่ะเนี่ย โอ้ my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ป้าโถ บัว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 แล้วบัวบัวแย่งกันบัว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 โอ้ยชื่อโอ้โหบัวแย่งมาได้นะครับแม่โอ้โห โอ้โห สุดยอดมากนะครับบ้านนี้โอ้โหบัวกูเล่นต่อโอ้โหนี่เป็นตาของชื่น นี่สบายใจเลยนี่ชื่นว่าเอี้ยงวะ สร้างสองตัวพุ่นน่ะล่าสุดไปแล้วพุ่น จกพุ่นพุ่นพุ่นให้นุ่ม surin เล่นมาลูก โอ้แต่ละคน เดี๋ยวเอาไปให้ชื่นก่อน นี่นี่ตกมาถึงนี่เลยนี่ นี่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  อ๋อ หนึ่งสอง เอาชื่นดึงมาชื่น ปั๊บครับชื่นดึงไปแล้วว่า ซึบปั๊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 บ ดูครับ บัว เอียงวะบัวได้แค่มองนะครับ นั่นมันของผมนะพ่อ มันใส่พ่อแต่กูตีบอกนี่กันแล้วตีบอกพ่อเนี่ยแม่ตัวดี เอาไปชื่นเขียนไร แม่ ตีหอดพ่อเว้ยบอกกันนี่ ดูหางหางเออ เออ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 ดูเออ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 ดูอ่ะ โอ้คนไม่เคยเล่น โอ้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  กัดเลยอือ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 อู้อู้ รุนแรงอีหลีอืออืออือ อือบัว บัวบอกกูถ่ายเสียบนะเชิญมึงมึงเห็นหลุดมานะมึง ทำหลุดมาเนี่ยเสียบเลยนะเชิญ อืออือโอ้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  โอ้โอ้ปั๊บอือ เรียบร้อยครับแทงชีดถอครับ เห็นแต่ดากไวๆ โอ้ โอ้กองดากกองกลโอ้นะโอ้โอ้นะโอ้นะโอ้นะโอ้โอ้ โอ้ เอาอีชื่น เห็นยังไงลูกเอาคาล้างเตะมา เร็ว ผมมือหอดอยู่มือยาวอยู่ ไม่ต้องไม่ต้องว่าหรอกเพราะยังเสียคอยให้เป็นอยู่แล้ว ดูดูเล่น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  ตีเอาเข้าไป ตีเข้าไป ตีอื้ออื้ออื้อแล้วซ่ามึงสินี่ คุณน่ะดีโอ้คอยคำนวณแล้วว่ามันต้องแลกกลับมาหาคอย เอาละครับเอาเจเจเจจับไปคอยนะเจ เจเจเจไม่สนใจยังเลยเจ้านี่ไหม เจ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 จับไปคอยหน่อยโอ้ โห ตกทางล่างนี่ เจเจเราเล่นไหมเจเจ เจเจเรานี่ไม่สนใจแล้ว เราดู เจเจเราน่ะ ผู้ที่เกิดมา บนโลกนานแล้ว เจทำไง โอ้ลมแห้งดึงเอาไม่มา จีกว่ามันก็เป็นแค่ห่วงยางนี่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 โอ้โหดูนะครับแม่ ปงแล้วครับผม ไม่เหมือนไอ้สองตัวนั้นนะ เอาเด้อตั้งวิธี ลบจีออกเจ ไปแล้ว โอ้ เอาชื่อเอาชื่อเร็วเร็วเร็วชื่อเร็วเร็วเร็ว โอ้โห ชื่นเหยียบเลยครับ แม่ เอาครับเหยียบโอ้โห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 บัว บักบัวเก้าอี้พ่อบัว ตาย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 กูตายมานี่ มึงเด้อมึงเด้อ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยคือสิบอลแห้งเนาะ เอาละครับเอาละครับตาชื่นใจบ้างครับ แพ้ให้ดู ให้เล่นคนละสิบนาทีพอ เดี๋ยวพ่อใหญ่มาเราจะเป็นเรื่องนะ โอ้ ถูเลยวะ ว้า ไอ้ยาไอ้ ไอ้ยา เหมือนเขี้ยวงาอะไรยา พวกบัวนี่เอาตีนกูไปชิน งอห้องกูไป เอาไปให้กูเลย ชื่นเอาขาหลังดึงเข้ามา อุ้ยชื่นชื่น อย่างงี้สโลว์ชื่น โอ้โหชื่นเล่นขาหลังครับนู่นโอ้โหบัววักมึงเด้อมึงเด้อ เอากูมาชื่น ของกูพี่ใหญ่เสียเนี่ยไม่เห็นเล่นเฮียงดอก เฮ้ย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  เฮ้ยเขามีถูกใจเขามาแล้วครับ เฮ้ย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 เช็ดกูเช็ดกูบัวโอ้ กูถามว่าโดนแล้วเฮ้ย ถามว่าโดนแล้วว่านี่ของกู เรียบร้อย ของกู นี่เหยียบไปเลยนี่ นี่ นี่ยังว่าหลานนี่ นี่เหยียบไปเลยนี่ เอ้าพอพ่อยมาก อืม
เฮ้ยคือบ่เล็ด
เหยียบไปเลยเอ้าเอ้ามาเล่นวะ เห็นคนเห็นคนเห็นคน อืมเห็นคน
ใส่ไปตะคนบอกนะ
อืม ว้า ว้าแย่งฉีดมาแล้ว ฉีดมึงหนีเลยมึงหนีเลยเช่นอย่ามาของกู โอ้ยมีแห้งหลายน้องไส้จก อือหือ ขนาดขนาด แน่แต่มาหาคนได้เพิ่นนี่ อืม เน่ย เอ้ย เออ นั่นนั่นนั่นโอ้ยเล่นไปนั่น บ่เล่นใช้ชื่อเล่นมวย บ่เล่นเลยมึงนี่ โอ้ติดขาซะน่ะนะ ให้พ่อยเล่นได้ล่ะ รักของพลอยมาครับนี่ โอ้ เออนั่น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  นั่นนั่นมาหาคนเนี่ยนะโอ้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  โอ้ โอ้โหแทงครับแทงแทงเลยนะ คลายเครียดเป็นการคลายเครียดนะครับของช้างนะฮะ ช้างคลายเครียดครับช้างคลายเครียด อุ้ย เอฟ ซี มาอีกแล้วไปโชว์ดากให้ เอฟ ซี ดูก่อน เออ เดี๋ยวห้องแล้วโอ้ โอ้ ดูบัวครับ โอ้ โอ้โอ้เอาไอ้ชื่นทำท่าอะไรชื่น
คือการเบิดตัวนี้
ฮะ ดูด่าก็สิเห็นคือเดี๋ยวโอ้มันจับอันนี้
ยังอะไรกับบัวบาน
มันจับอันนี้มาเล่นไหม
โอ้
โอ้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  โอ้โอ้ ไอ้เล่นย่ำเสาก็สิเล่นดีลุง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีต้องว่าบ่บ่ว่าแต่ยามเช้าเราเรียนต้องเรียนน้ำดิน
เออ
เรียนน้ำกระสูงบ่ค่อยเรียนหรอกมันบ่กล้ามันต้องยาน ว่าไงครับอบตครับโอ้ยสวัสดีครับ
อ๋อครับ เพิ่นอยู่บ้านครับเดี๋ยวมาครับแป๊บนึง โอ้โหโอ้โห เอาละครับเจอคนครับ
มันสร้างแสดง คือว่าแสดง
เจอคนครับนักเลงจังหน่อยหนึ่ง เอ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พุ่นพุ่นพายชื่นเลยนะพุ่น ชื่นดึงเอาชื่นดึงเอา
มาหยังก็มาอยู่นี่เนาะก็อยู่นี่เนาะเออ
เออ
ผมก็เลี้ยงช้าง
จึกเออ จึกเออ
ไปก็ปล่อยโอกาสยัง
เออ
มาเป็นบ้านบัวบานนี่
เออ เออ เอา พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ถ้าพ่อมันนี่สนิทพ่อ นะครับวันนี้เล่น แค่นี้พอนะครับ เอาไว้ให้ วันข้างหน้าบ้าง
ว่าเรียนมีแล้วอยู่อยู่บ้านมีอยู่อันนั้นไหม
ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยเย้ไปหาอะไรโคตรเลยนะ สวัสดีครับ